อยวน้องบอมสิแกะกล้องเลยเนาะอืมดป็นงเ,เลยดีดดเ,เห็นหยุมีอุปสรรคหลายด้าน,ะนบางทีก็อยากโทรในการ h ็ดคิมนะเนาะตัเงแตโต สบายดีสบายดีกันมือทุกคนเด้อยินด,ดีตอนรับเข้าสู่ซ่องน้องเฟสป้อมยูเมื่อนี้พวกเฮาสองคนก็มาถ่ายคลิปยูที่สถานที่เก้าที่เดิมนะทุกคนก็คืองานของเฮานั่นเองเพราะว่าเมื่อนี้ก็ฝนตกแดดก็เฮ็ดให้พวกเฮามาถ่ายคลิคปยูที่ในือนเนาะฝนก็บ่ตกแหงแต่ว่าเฮ็ดให้ฝนเฮ็ดให้เป็นเนาะเออแม่แม่เฮ็ดให้ลินลินอยู่ตลอดเวลาแต่บู้ว่าสีเซาเมื่อใดร่นะ เมื่อนี้ก็เป็นมื้อข้าวดีนะทุกคนเมื่อนี้เฮามีข้าวดีเจ้าบอกบอกทุกคนเป็นข้าวดีแล้วก็ทั้งดีใจและทั้งตื่นเต้นนะทุกคนเมนก็คือว่าเฮามีกล้องปิดสนาเนาะนี่นี่นี่กองปริสนาจากผู้ใหญ่จจดีฟังไทยนะทุกคนก็ต้องขอบใจผู้ใหญ่จจดีฟังไทยหลายเอเพื่อนผู้ให้บอกงามซื่อนะทุกคนก็ต้องขอบใจเพื่อนอีกครั้งเนาะที่เพื่อนคอยสนับสนุนและคอยให้กำลังใจน้องบอมน้องยูมาโดยตลอดเด้อขอบใจทุกๆคนเนาะที่ให้กำลังใจบอมกับยูเนาะ ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องจนมาฮอดปัจจุบันขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้เฮาสองคนเนาะตั้งแต่บ,บึ้งคลิปเฮาแต่ต้นจนจบเนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกคนฮา่มีทุกคนเนาะว่ว่าน้องอยู่กับบ่มีฮอดมื้อน,นี้เนาะขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อที่มอบให้เฮาสองคนเนาะมื้อนี้เฮากระซิว่าแกะกล่องปริศนาจากคุณลุงฟังไทยเนาะทุกคนเพิน่นได้ฝากกล่องไมให้า เดียวเดียวแเนาะน้องบอมกับน้องอ่าไปเอามื่อนี้แข่งแข่งฝนไปเอาแล้วฝนเพราะว่าฝนตอนตอนไปเอาท่านฝนตกแหงแล้วตอนนี้คือว่าลินลินแล้วเนาะตอนไปเอาท่านมีอีกมีอีกท่งอย่างหนึ่งแต่เขาเขาจีกออกถุงนึงแล้วเนาะจีกออกแล้วจกคนยังเหลือถุงนี้เอาเบอร์นี้ก็สสาทุกคนวิบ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 ว ตื่นเต้นเลยี่เต้นเห็นน้องบอมดิยัน้องยูกัตื่นเต้นโอเคกันทุกคนนี่นี่ติดมือติดมือนี่นี่ทุกคนโอ้ยยยยยยยนย้ย่ยยย้ยยอยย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 ยท นี่ในกองปริศนาน้อขอบใจคุณลุงหลายลยๆเด้อขอบใจเลยๆเด้อเพป่นเป็นคนลุงที่ใจดีที่สุดเนาะที่คอยให้นากำลังใจน้องบอมกับน้องยูเพิ่นได้ยินข่าวว่าโทรัพท์ของบอมกับยูเอาแมมเข้าโบได้แล้วเพิ่นกันเลยว่าซื้อโทรศัพท์ให้นาอขอบใจคุณลุงเลยๆเด้อเนาะจะเป็นรุ่นนี้เนาะทุกคนนี่น้องบอมกับน้องยูกับบ่มีอย่างที่ตอบแทนเนาะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจและคอยให้ความความช่วยเหลือของบอมกับยูหล้กกามื้อนี้บอมกับยูกะบ่มีอย่างสิตอบแทนเพิ่นเนาะเพราะว่าพวกเขาสองคนกะตอบแทนบุญคุณของเพิ่นกับบอมมดเนนะทุกคนกะบ่ฮู้ว่าสิตอบแทนไดๆเนาะก็ต้องขอบใจคุณดูงอีกครั้งเด้อเดี๋ยวอฮกกะสิมาบึ่งข้างในนะทุกคนนว้าวดูหน่อยดูหน่อยว้าวทุกคน โอ้ยมีอันนี้แน่อ๋อมีอันนี้น้องอยู่บนโทรศัพท์ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเอาออกกันนี่นี่นี่อันนี้อันนี้โอ้ยมีอันนี้โอ้ยทุกคนนี่เนาะทุกคนนี่าคือว่างามแค่ยูเดี๋ยวเอากระสีมาสีมือหน่อยเอห้าสิบสองทุกคน ป้างาเมยว้าวเข้ามาปึ๊กัน่หุบปากแลเนาะเงาเมยพี่เ้างทุกคนหน้าจอกระชิบบานนี้เนาะนี่นไตออกมากระชิบบานนี่เงาเยนี่น้องบอสคอยใจแนวม่จับเดจับเดทุกคนก็คือวันนี้เนาะที่น้องอยู่ใส่ตัดคลิปเนาะทุกคนเมมมนใส่ตัดคลิปแล้วก็เอาแมมเข้าแล้วทุกคนแมมเข้ายากเนาะ เรื่องเข้าคันเข้าได้แต่ว่าแมมบอกเข้าแบบอาคิปมันโบด้งขึ้น,นทุกคนก็นเลยว่าเขา่ได้ลงคิใน้ทุกคนในบึงแต่ว่าสามสามสามมือเนาะก็เลยว่ามีปัญหาเรื่องนี้เนาะทุกคนโทรศัพท์โบด้พังเนาะพังตอนนั้นนะไปแปลงได้แล้วแต่ว่ากลับมาอีกห้ามือแล้วแต่ว่ากล้องเอ้แมมที่เอาใช้กับอ่ากล้องโกโปูค่ะมันบอกเข้ากับโทรศัพท์เนาะมีปัญหาเรื่องนี้ข้อขอบใจเพื่อนอีกครั้งเนาะกับขอบใจหลายๆเด้อก็ขอบใจ แล้วก็ซึ่งโทรศัพท์น่วยนี้ก่อนสิได้มาก็ต้องขอบใจเลยจ้ะอีกครั้งเนาะที่เพื่อนเป็นภารกิจใหามือนี้เป็นภาระคือเป็นภาระภารกิจเป็นภาระให้เฮาเรื่องสามารถไปติดตามส่งได้เนาะส่งจ่าสาวเชล่วว่าจ่าสาวลราเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้นทุกคนว่าเพื่อนไปรับอ่าไปรับ พอชีแรกน้องบอมกับน้องยูว่าซีซีซื้ออยูุที่ลองสารแต่ว่าอยู่ที่ลองสารหันมืดลวเนาะทุกคนก <c oughs> ็นเลยว่าจะสั่งเอาจา่าหันไปซื้ออยู่ที่เวียงจันให้เนาะเอาจ่าก็คอยเป็นพาะเป็นพระละให้เฮาเนาะเ<ม>พื่อนพระละละแมนเพื่อนก็ไปซื้อยูที่เวียงจันให้แล้วเพื่อนก็ฝากมาให้เนาะมือนี้แล้วก็เครื่องมาฮอดมือนี้นะน้องบอมกับน้องยูก็ได้ไปเอาได้เครดตแล้วเนาะทุกคนนี่เป็นน้อยสิใด นสีนี่เนาะนี่นวลสีเด้นอนวยสีดำโอ้เป็นนวยสีดำทุกคนนวยสีดำนี่โอ้สวยเว้ยเอ้มีกล้องสามนี่เนาะอีกล้องสามเม็ดอีกล้องสามกล้องห้ามือโอ้ดีใจด้ทุกคนโอ้ดีใจขนาดเลยบุคิดว่าสีได้โทรศัพท์ไหมเนาะน้องบอกว่าน้องอยู่ไปกลุ่มแปลกหน่วยนี้เนาะให้เพื่อนเอาแมมเข้าให้ได้เนาะก็เลยว่ายากตัวนี้เนาะเป็นยังเข้าได้ก็เลยว่าปัจจุบันนี้มัน บุดเขาบุดออกเลยเนาะเขาก็งงกับโทรศัพท์หน่วยนี้เนาะซึ่งโทรศัพท์หน่วยนี้ฮันซื้อว่าอันเดออันซื้อออกคลาสมีคลาสมีประมาณนี้เนาะซึ่งเขาจะไปแปลงเอาโทรศัพท์นี้โทรศัพท์หน่อยนี้เขาก็ซื้อไว้ไปปานปีหนึ่งเนาะทุกคนพอดีจุปีพอดีจุปีเป๊อีกไหมอ่านโทรศัพท์หน่วยนี้กับวด้เป๊อีิอย่างเนาะทุกคน มีเพียงแค่ว่าแมมเอาเข้าบดได้แล้วแมมฮันฮาลองเอาไปเข้าโทรศัพท์ของคนอื่นบองเนาะ,ะสามารถเอาเข้าได้แล้วก็คลิปสามารถเขา้าได้เนาะแต่มาใส่โทรศัพท์ของน้องยูสามารถเอาคลิปเข้าบดได้แล้วก็เข้าแต่หูเนาะของน้องบอมก็คือกันแล้วก็ของน้องบอมสองหน่วยฮันอ่าที่มีคุณพ่อใจดีทางฝั่งไทยเพื่นซื้อมาให้หน่วยนื่งนองท่านจะเอาแมมเข้าบดได้แล้คุณเข้าแต่หูได้แต่หน่วยนึงก็คือกันเนาะ ก็เลยว่าเป็นมืดเลยสาม่วยเป็นคือการมืดเลยกับ<อ>บุ๊คว่ามีสิแก้ไขปัญหานั้นเ<อ>นี่ยแนวใดก็เลยว่าต้องพูดลง youtube ปนะว่าบ่าไดเอาคลิปลงสามมือพวกเขากับบไดเอาคลิปลงายสามมือแบบสี่มือพอดเนาะพวกเขาไปเอาคลิปลงนี่แหละอืมมันจะมี่องหน้าจอทุกคนนี่นี่อ๋อหัจิงหูอยู่วะเอ้หัดจิงหูนี่ก็เออคักอืยต้องบอุ๊น้องยูดีใจได้ทุกคนบุกคขึ้นว่าสิไดโทรศัพท์นี่เนาะ ขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้เฮาสองคนเยอะแล้วก็ขอบใจคุณลุงฝั่งไทยเนาะมีเพื่อนใจดีคอยสนับสนุนน้องวอกก็น้องยูเด้อเพื่อนบูให้ออกนามชื่อนาะงเจกัสีขอบใจเพื่อนทางทางทางใจเราเนาะไม่ทางจิตใจและทางใจเนาะออกมาสิคอขอบใจเพื่อนทางหน้าจอนี่เลยทุกคนแต่ขอขอบใจเพื่อนหลายๆเด้อนะขอให้คุณลุงนะมีสุขภาพแข็งแรงเด้อนอนหลับให้ได้เหมือนเหมือนมืนอนตื่นให้ได้เงินแสน อายุมันควรยืนอ,อ๋อไม่ไเป็นไรนะผมเป็นแ,แล้วเป็นว่อายุมันควเทยกควความขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญเข้ามาเดอ้อนัานี้ต่อไปขอให้คุณลุงอ่อยูดีมีแหงทุกประกาศเด้อให้ลุงหลงเหรอน้องอยู่ดีใจแหงแล้วคน <c oughs> <c oughs> ยิ้มบวกหัวเรโอ้มีทุกอย่างเลยอยูโอ้ยิ้มซอกงเพ้น โอตายแล้วอยู่อยู่น้องเราเสวี่ยคือกันนี่กองหน้าเออไม่ไหวเอออโอ้หน้าใหญ่กระไดนานหนอยกระไดบอบตามตปโอ้สวยนะยุ้ยโอวีดีโอนวีดีโอกันสั้นบ่ทุกคนลืมบอกไปนอนรุ่นนี้น้องยูมันซื้อได้กันซื้อกันนำเนาะเพิ่นมากันนำสามสิบนาทีแล้วคน เดี๋ยวเราจะไปได้บอกราคาเนาะทุกคนว่าราคาพอได้เนาะนี่ลูกคักเนาะแบบนี่เออมีปั๊บขนาดเจเออชิสกันสั้นต้องเตะวิดีโอนีีก่อนที่บอกปีนไปทางล่างกันสั้นกันสั้นกองล่างกองล่างอะสั้นบ้างดูน้องสั้นบ้างดูอีกน้องกระสั้นละเนาะสั้นเจสั้นมื่อลองถ่ายดีๆล่ะเขากะบอกแบบเขาเอ็ดยางยางลองยางมึงขนาดนี้มันสั้นอยู่บ่างยังบไปเตะกองสั้นซ้ำ เด้ตอตัวนั้นว่าบอกเมนบอกน้องอยู่น้องอยู่ทำดีๆนะนี่่กันสั่นใจใจเดี๋วยวสิไปสอบถามมีกโนอนหันยังงงอยู่เจ้าก็ดีใจแล้วคนโอ้ตื่นเต้นเนานะขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราสองคนเด้อซึ่ง ก็มีผู้ใหญ่จจดีหลายๆคนเนาะที่เพื่อนคอยสนับสนุนเฮามาเต้ต้นเรื่องเนาะแต่เซื่อง้องให้เฮาคุณเนาะขอบใจคุณลุงขอบใจคุณลุงทัง,งไทายที่เพื่อนฝากกล้องมาให้ตอนนั้นเนาะก็ต้องขอบใจเคุนอีกครั้งเนาะแล้วก็ขอบใจคุณลุงที่เพื่อนฝากโทรศัพท์มาให้อีกเนาะต้องขอบ,ขอบใจผู้ใหญ่จจดีทุกทุกทานเด้อที่ทคอยเป็นกำลังใจคอยให้ อากำลังใจพวกเฮามาจะกระโดดสนับสนุนเฮามาตลอดเนาะเพราะว่าสีฟังลาวฟังไทยไงอเมริกาก็ขอบใจหลายคนคลิปนี้เฮาก็ลังยูดยังไงเนาะทุกคนมาแกะกล้องเนาะแกะกล้องก็คือว่าพูดยังใจดีคือฟังไทยเนาะคนใจดีหลายคนได้สนับสนุนน้องบอกกับน้องยูเนาะในตัวคำ ตอนนี้ตอนนี้เราดีใจจนว่าว่าโบออกแล้วทุกคนบบฮู้ว่าสิตอบแทนจากใดก็คือน้องบอกก็ต้องยู่กับสิตั้งใจเฮ็ดคลิปให้มันออกมาดีๆเนาะก็ mm. ฝากทุกคนติดตามเฮาเป็นกำลังใจเหมือนเดิมคือเก่้าเด้อเนาะ mm. พวกเราก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็สิขออ่าแล้วก็สิเพิ่มเติมคือความสนุกสนานคือเกาแล้วทุกคนแน่น mm. ขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผงกัยูมาโดยตลอดเนาะเขาบูมีอย่างสีตอบแทนทุกคนเนาะเขามีแต่คำว่าขอบใจและอวยพรให้ทุกคนยูดีมีแหงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยก้าวหน้าทุกประการเด้อามก็ยูดีใจเนาะทุกคนอุ้ยเฮาสีได้ลองไปถ่ายคลิปบึงเนาะว่ามีเพิ่นว่ามีกันสั้นและกันนำเนาะแต่เขาบ่มั่นใจว่าสิกันแทแต่เฮาบอกเอาลงนำเด็ดขาดเนาะเพราะว่ายานเนาะทุกคนก็เลยว่าสิลองไปถ่ายคลิปวิดีโอต่อไปเนาะ เดี๋ยวบึ้งคลิปวิดีโอต่อไปนะทุกคนว่าอา่าภาพมันสิสัดประมาณใดนเนาะเพราะว่าเขาซื้อมาสิประมาณว่าสิถ่ายวิดีโอแบบพังนี่ก็ได้แล้วก็ถ้าลืมกล้องเอาโทรศัพท์ถ่ายก็ได้อากานว่ามันกระสีเญี้ยวก่อนอันนั้นเ่าเลยบนเนาะเ<ท>พราะว่าอัน,นี้ท่านจะมีเพื่อนว่ามีการสั้นอนยุ่นำตัวเลยเนาะแต่ว่าน้องยุ่งเระเห็นการสั้นทุกคนย่งางกับสั้นย่ <laughs> งางกับสั้นเง้วกับสั้น ตัวนี้เฮายังมีมีมีคืออุปกรณ์ของเฮากระซิมีอยู่ส่ซา,ากนะทุกคนจอดไปซื้อกันเพื่อนว่าอาจคลองแถมมืดเนาะเอจ่าเพื่อนไปซื้อ,อ,าอ,าอมมน่ะเ,าาเพื่อนว่าคลองแถมมืดเขากเลยว่าเพื่พอนว่าไปเอาเดือนหน้าคลองแถมเนาะมีไซซา,ากโทร,รศัพท์ไซซา,ากได้แต่ซซากกลับมากันทุกคนาเอาใส่ซากกับเอาดีใจเฮงอ่ะสซซากกับพวกเขาเอาหัวได้ใช้ผิดด้านที่บอก ส่ถึงาืแล้วเขาแล้วนี่เนาะอันนี้เฮาก็สิให้น้องบอมเอาตัวนี้ไปถ่ายคลิปน้องน้องบุญน้องยุก็จะเอาตัวนี้ตัดคลิปน้องยุก็จะเอาตัวนี้ตัดคลิปแล้วเอาตัวนี้ถ่ายคลิปไปนำเนาะอืโอ้ยดีใจเด้ตื่นเต้นให้น้องบอมสัมผัสโท,ทรศัพท์หน่วยเก่าเหมือนหน่วยใหม่ของเราน้องบอมอินนำเข่าเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้เป็นของตัวเองเนาคเพิ่าิ่นซื้อมาให้สองเนสองคนเฮาิ่นบ่ได้บ่ได้บรรุให้ว่าซื้อให้น้องยูเราคุยกับ่ได้บรรุให้ป้าน้องบอกเพิ่นบรรุว่าให้สองคนเฮาเนาะเฮาก็เลยว่าสีแบ่งกันอีเนาะทุกคนดีใจเนาะจนเราออกไปเมื่อทุกคำเนาะทุกคนคำดีใจของเฮาดีใจสุดเลยเนาะทุกคนตั้งแต่เรอคอยมาในการฮ็ดคลิปของเฮาบางครั้งก็มีการท่อเนาะ เพราะว่าเกิดอุปสรรคหลายคนเราทุกคนมีอุปสรรคไปหลาย,ลายดา้านเฮ็ดให้เฮามีบางทีก็อยากทอในการเฮ็ดคลิปเนะาะตั้งแต่โตดื้อพุ่นแหละเอออันเฮาเฮ็ดคลิปม,มาเด็ตอนทําอิดแก,ก่ช่องเฮาไกล เติบโตยากยนิดนึงเนาะกับเริ่อยากท้อละล่ะค่ะมีผู้หา่ใจดีเพื่อนว่าบทตรงท้อแล้วกัเพื่อนกันเลยว่าใจสนับสนุนเฮาให้เอ็ดการให้คลิปต่อไปเออมีแฮืขึ้นมาหน่อยนึงเนาะทุกคนล่ะค่ะแล้วมา,ามอีก FC ฟซีลหลายๆคนใหน้กาลังใจเนะาะฮาบ่มีเอฟซีแล้วกับฟูคอยให้สนับสนุนจาก,กคนฮา,าบ่มีพัดมืดีเนะาะน้ำมืบน้องอยู่เว้าได้เลยเนาะขอบใจทุกๆกําลังใจเนาะให้ใหหมอบให้เฮาละ่ะค่ะ ขอบใจอย่างนึงคือเอจ้าอีเม่อีโพอีอูคำเมจันไอแอนเน่เนาะที่คอยเป็นกำลังใจให้เฮาว่าให้ลิปตัวไปสู้ๆนาะจะมีการท้อถอยขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้เฮาเด้อขอบใจหลาเๆเด้อคลิปนี้น้องบอกก็น้องยูกับสีเอาโทรศัพท์ไปลองถ่ายก็น้องทุกคนไ้เจอกันอีกคลิปนึ่งนอกว่าโทรศัพท์ของเฮาที่เป็นจังไดภาพออกมาสิสัดบ์โบเนาะ ถ้าเฮาเวาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทุกคนเนาะถ้าเฮาเวาอีหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษทุกๆกำลังขอโทษทุกๆคนเดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูที่ขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหางฟังไทยหลายๆเด้่อที่เป็นสปอนเซอร์แล้วก็คอยสนับสนุนน้องบอมน้องยูเด้อเดี๋ยวฮาก็ศิลาทุกคนไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูให้คลิปต่อไปเด้อและอย่าลืมไปกด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาเพื่อสิบวภาพบวผาถ้าหนุ่มยุ่เอาโทรศัพท์ไปถ่ายไปถ่ายแล้วกล้องจะเป็นจังใดเนาะทุกคนรอติดตามอีพีต่อไปเด้อเราอีพีนี้ฮาสิคอร์ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบายขอบใจใหลายๆเด้อ